สวัสดีครับ ผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผมวันนี้ ก็ อยากจะมาพูดเรื่องราวของธุรกิจ แอมเวย์ ให้กับ หลายๆคนที่ยัง เข้าใจไม่ถึงแก่นแท้ของธุรกิจนะ จริงๆจะบอกว่าธุรกิจ แอมเวย์ นะมันเป็นธุรกิจเครือข่าย ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภค ซึ่งมีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายชนิดประมาณ 300 กว่ารายการนะแต่ทีนี้ว่า หลายๆคนมาสัมผัสแล้วยังเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของธุรกิจประเภทนี้ ก็จะมองในภาพลบว่าธุรกิจประเภทนี้มันไม่ใช่ มันใช้คำว่าธุรกิจมันยังไม่ได้หรอก มันอะไรเหมือนแชร์ลูกโซ่ มัน อะไรปัญหามากมายนะ จริงๆถ้าเราเข้าใจถึงแก่นแท้มันจริงๆนะ มัน จะบอกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าธุรกิจทั่วๆไปด้วยซ้ำไป และมันมีข้อดีมากมาย ข้อเสียเนี่ย ผมกล้าฟันธงได้เลยว่ามันไม่มีจริง แต่หลายๆคนไปคิดว่ามันเป็นข้อเสีย อันนี้ ผมจะบอกข้อดีก่อนอันดับแรกเลยนะ คำว่าธุรกิจเนี่ย มันต้องมีการลงทุน ธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจทั่วๆไปเราต้องมีการลงทุนถึงเขาเรียกอะไร เงินหลักหมื่นหลักแสน หรือหลักล้าน หรือหลายๆล้าน เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ว่าได้ แต่ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ย มันลงทุนแค่หลักร้อย หลักพัน อ้าว แล้วมันจะมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนได้ไง คำต้องเข้าใจคำว่าเครือข่าย แสดงว่าธุรกิจนี้เราไม่ได้ทำคนเดียว เราทำกับคนหลายๆคน ซึ่งคนหลายๆคนก็คิดเหมือนๆกัน ก็ไปสร้างทีมงานหลายๆคนเข้ามา สร้างมาทำไม ก็มาซื้อกินซื้อใช้สินค้าอุปโภคบริโภคที่บริษัท แอมเวย์ เขามีอยู่ ทุกคนก็นำเอาไปกินไปใช้ การที่เอาสินค้าไปกินไปใช้เนี่ย มันก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเรา มันจะมีรายได้ได้ยังไง สินค้าทั่วไปเนี่ย ถ้าเราซื้อ100บาทเนี่ย ผลตอบแทนที่คนซื้อก็จะได้ประมาณ 20-25% ถึง 30% นะ แต่นี่ แอมเวย์ เขาก็จ่ายประมาณ 20 25 30% เหมือนกัน เวลาเราซื้อไปปุ๊บเนี่ย แล้วทีมงานเราซื้อปุ๊บแล้ว เขาก็แบ่งทอนกันลงไป ผมอาจจะได้ 3% 6% 9% ทีมงานก็อาจจะได้ 15% 18% ก็ประมาณนี้ ซึ่งเป็นผลประโยชน์เราแบ่งกัน ใครทำมากก็ได้มาก ใครทำน้อยก็ได้น้อย ใครไม่ทำก็ไม่ได้ แต่มันมีคำว่าแต่นะ ถ้าเราทำไประยะหนึ่งจนเราสำเร็จเนี่ย เราจะ ซื้อมากินมาใช้ หรือไม่ซื้อมากินมาใช้ เราก็ยังสามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้แหละมันทำให้เป็น รายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนในวันที่เราทำงานตัวนี้ไม่ได้ หรือว่าจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย รายได้เราพวกนี้เรายังอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนที่ทำงาน จนทำไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเงินเก็บออมไม่มีหรือไม่มีรายได้จากทางไหนแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันสามารถ เลี้ยงดูปูเสือเราได้จนเราจากโลกนี้ไป เพราะว่าอาชีพพวกนี้ มันให้อย่างนี้ได้จริงๆก็แต่ต้องเลือกบริษัท ที่ดีๆนะ ไม่ใช่ไปเลือกไอ้ที่มันหลอกลวงมากมายที่ส่วนมาก คนจะไปหลงกลบริษัทที่หลอกลวง แล้วก็เอามาปลูกฝังในความคิดตัวเองว่าธุรกิจพวกนี้ มันไม่เป็นจริง มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ผมกล้าการันตีได้เลยว่า ผมเรียนจบทางด้านการเงินมา ผมจบเศรษฐศาสตร์มา ผม จะไม่ได้อวดโอ้ว่าผมรู้นะ จริงนะไม่ใช่ว่ามาอวดโอ้นะ เพราะว่ามันทำให้ผมรู้ได้ว่า อะไรคือของจริงอะไรคือของปลอม เพราะว่าที่ผมเลือกเนี่ย ผมศึกษาข้อมูลมันแน่นแฟ้นมาก รู้จักแก่นแท้ของธุรกิจแอมเวย์อย่างแท้จริง ซึ่งผมมั่นใจได้ และผมก็บอกให้คนอื่นมั่นใจได้เลยว่า ทำไปเถอะครับวันนี้ มันเหมือนไม่เห็นภาพอะไร แต่วันหนึ่งที่มันเห็นภาพแล้วคุณจะ เขาเรียกว่าขอบคุณผู้ที่มาแนะนำคุณอีกต่างหากครับ วันนี้อยากให้ทุกคนศึกษาข้อมูลให้แน่นแฟ้น ให้เข้าใจจริงอย่างที่ผมเข้าใจ และวันนั้นคุณจะรู้ว่า แอมเวย์ให้โอกาสกับชีวิตคุณจริงๆ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ละครับผมสวัสดีครับ